สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ จากการที่เด็กๆได้ส่งงานการคัดตัวอักษรเข้ามาให้คุณครูชม คุณครูต้องขอบอกว่าเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆมีพัฒนาการในเรื่องของการเขียนดีขึ้นมาก คุณครูต้องขอปรบมือให้เด็กๆดังๆเลยค่ะ เด็กๆทุกคนน่ารักมากค่ะ คุณครูเห็นแล้วก็รู้สึกชื่นใจมากเลยค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับกลุ่มตัวอักษรกลุ่มใหม่ แต่จะมีตัวอักษรใดบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่าอะไร ตัวอักษรตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าตัวอักษรฟอฟัน ฟอฟัน ออกเสียงว่า ฟอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรฟอฟัน ออกเสียงว่า ฟอ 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 ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า ตัวอักษรมอม้า มอม้า ออกเสียงว่า มอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรมอม้า ออกเสียงว่า มอ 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 ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า ตัวอักษรยอยักษ์ ยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ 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 ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า รอ เรือ รอ เรือ ออกเสียงว่า รอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษร รอ เรือ ออกเสียงว่า รอ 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 ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า ตัวอักษรลอลิง ลอลิง ออกเสียงว่า ลอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรลอลิงออกเสียงว่า ลอ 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 ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า ตัวอักษรวอแหวน วอแหวนออกเสียงว่า วอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรวอแหวนออกเสียงว่า วอ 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 ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า ตัวอักษรฮอนกฮูกฮอนกฮูกออกเสียงว่าฮอ ดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรฮอนกฮูกออกเสียงว่าฮอ ฮอ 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 เมื่อเด็กๆได้ทำความรู้จักกับกลุ่มตัวอักษรกลุ่มใหม่กันไปแล้ว ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมกันนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจะจำเสียงของตัวอักษรทั้งหมดที่เราเรียนกันในวันนี้ได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ
เกม ฉันคือใคร กติกาในการเล่นเกมนะคะ คุณครูจะมีรูปภาพออกมาจากกล่องสมบัติ แล้วให้เด็กๆช่วยคุณครูบอกสิว่า รูปภาพนั้นขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใด และออกเสียงอย่างไร เด็กๆจะต้องตอบให้ได้ก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ 1 รูปภาพ ฟัน ฟัน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ฟันขึ้นต้นด้วยตัวอักษร ฟอฟัน ฟอฟัน ออกเสียงว่า ฟอ ฟอ ข้อที่ 2 รูปภาพ ยักษ์ ยักษ์ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ยักษ์ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร ยอยักษ์ ยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ ยอ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ รูปภาพ เรือ เรือ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพ เรือ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร รอ เรือ ออกเสียงว่า รอ รอ ข้อต่อไปนะคะ รูปภาพ ลิง ลิง ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพ ลิงขึ้นต้นด้วยตัวอักษรลอลิง ลอลิง ออกเสียงว่า ลอ ลอ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ รูปภาพ ม้า ม้า ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพม้า ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร มอม้า ออกเสียงว่า มอ มอ เด็กๆเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ